สวัสดีครับร้อยเอ็ดเราจะเปิดที่ร้านนี้เลยครับ Swag ชอบไหม
ชอบ
อากาศหนาวไหม
หนาวมากพอเปิดประตูโรงแรมออกมานะเพื่อนๆอากาศหนาวสถานเลย
ข้างหลังก็เป็นหอนั่นเลยเนี่ย
หอโหวด
ร้านชิลนะ มาโต๊ะแรกเลย
สั่งโต๊ะแรกเลย
ร้อยเอ็ดครั้งแรกของเราสองคนหนาวมาก ยังไม่รู้ว่าอยู่กี่วัน
แต่ว่าจองเพิ่มไปอีกคืนนึงเพราะว่าเห็นพี่ต้นนะเปิดแผนที่ว่าที่เนี่ยมีอะไรน่าค้นหาอีกเยอะเลยค่ะ
ใช่ มีปั่นเรือ มีดูหอ มีร้านรวงต่างๆ แล้วก็มีไหว้พระ ทำบุญ ยังไม่รู้ว่าอยู่กี่วัน ถ้าไงเนี่ย เราก็มาเริ่มต้นที่นี่ก่อน ได้มาแลนด์มาร์คด้วย แล้วก็กินข้าวด้วย แม่ร้านชิลเนี่ยเรา
มา สวัสดีร้อยเอ็ดปีนี้เจอกันแล้วนะ
นี่ หนาวๆอย่างเงี้ย ก็ต้องกิน
ไก่เกาหลีโอปป้า
คำสมิดา
จ้านเหมือนอยู่เกาหลีเลยพอสั่งไก่เกาหลีมา หนาวนะเนี่ยที่อีสานนะเขาจะไม่หนาวเหมือนภาคเหนือหนาวลมอ่ะมันจะหนาวกว่าแบบนี่แค่23อง21แล้ว21องศาแต่หนาวอ่ะชิลมาก
เนาะ ชิลไหม แล้วก็นี่มีผัดกระเฉด น่ากินไหม
สุดยอด
นี่ ที่รักระวังร้อน พี่ต้นยังไม่กิน คือวันเนี้ย ยังไม่ได้กินอะไรเลย กินแค่
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูแล้วก็บิงแซบหิวมาก พี่ต้นกลัวมันร้อนอ่ะ ร้อนไหม ลามออก
อร่อย
รู้สึกว่า ตื่นตานะ
เนาะแล้วพอพี่ต้นบอกว่าเปิดแมปอะ
รู้
แล้วร้านรวงเต็มเลยอะเหมือนแบบมีอะไรอยากค้นหาที่นี่อีกเยอะเลยอะ
นี่เอวาชอบอันเนี้ยอะไรนะ ไข่แดงเค็มเอวาชอบใช่ไหม
ไข่แดงเค็ม ชอบมาก
กินไปเลย อู้หอ อุ้ย ต้นอยากกินหมี่ผัดกระเฉดก่อน
เอาเลย แซ่บปะ
อร่อย อาทิมดำ อร่อยอาทิมไก่บ้าง
ไม่ใส่ถุงมือเหรอ
หิวมือสั่นเลยอ่ะ
ก็ข้าวมันอะไรนะข้าวขาหมูอ่ะ กับวิงแซ่บคนละชิ้น
อร่อยเนาะ
อร่อย
เขาบอกไม่เชิงไก่เกาหลีมันเป็นซอสหวาน
อ๋อเหรอ
มาพร้อมความหิว
พี่กินมื้อเช้ามามื้อเดียว
อากาศดีอาหารอร่อย วิวดี
ใช่
ก็มาใช้ชีวิตนั่นแหละ เราชอบเปลี่ยนการใช้ชีวิตไปแต่ละเมือง เพราะทุกเมืองมีเสน่ห์ของตัวเอง
เฮ้ยไข่แดงเค็มก้อนเบ้อเริ่มเลย อืม จำก็อร่อย
รู้สึกตื่นตา
นะที่นี่เอวาก็รู้สึกตื่นตา
อืม ทำไมนะ
ฝนมันรินพี่เขาบอกเขาก็เลยให้เขามานั่งข้างใน
หนาวเลยไหม
ข้างในอุ่นมาก เมื่อกี้นั่งอยู่อ่ะ ต้องเดินไปเอาผ้าพันคอ รู้สึกเหมือนหนาวตอนอยู่จีนเลยเพื่อนๆ
<laughs> หนาวมาก นั่งอยู่ข้างนอกเมื่อกี้ นั่งปุ๊บ ฝนดีนะ ฝนตกหนาว
ฝนริน
ฝนรินหนาวพอดีเลย ก็เลยเข้ามานั่งข้างในอุ่น
ข้างในอุ่นเนาะ
ชิลไหม
ชิลมาก ที่เนี่ยหนาวลมมากเลยอ่ะ ไม่สู้อ่ะ หนาวสะใจอ่ะ เอวาชอบ
โอ้ยนี่คนก็ยังเดินอยู่เลยค่ะเนี่ย
อุ้ยทำไมสะพานนั้นสวยอ่ะ
ดู
ฮะ โอ้ยน้ำอ่ะเราเห็นสะพานไหมอ่ะโอ้ยสวยอ่ะ
ผูกพันยัง
อะไร
เอวาผูกพันอีกละ มาเอาไหม
เอาอยากได้ผ้าขาวม้า
มาดูผ้าขาวม้าเหมือนพีทพานามา
ผ้าขาวม้า สวยเนาะผ้าขาวม้าพี่พีทวานำมากับพี่ชิโนโนนะ
ถนนคนเดินสายเกตนครไป
โอป้า เป่าเป้
ชื่อหน่อยไหมโซโซ
มาเดินที่เนี่ย เอวาอยากได้ผ้าขาวม้าแบบพี่พีพานามา
พี่ต้นว่ามันต้องเป็นแบบขายของฝากท้องถิ่นหรือเปล่า
ขายผ้าขาวม้า หรอ
ฝนลินแล้วฝนลิน วิ่งแล้ว วิ่งฝนลินหมายความอะไรฝน หนาวก็หนาวฝนก็ตกเหมือนอยู่จีนเลยเนี่ย เหมือนไหม
เหมือน
โอ้ยจริงๆตลาดเขาใหญ่นะแต่ว่าเราฝนตก กลับดีกว่า หนึ่งวันที่ตื่นเต้นในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ น่ารักจังเลยฝนตกอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยอันนี้ฝนตกหนักเอวาโดนแล้ว
ฝนตกจริงๆฝนตกหนักโดนกี่เมตรหนึ่ง
ไปเถอะ เอวาโดนสอง
ไปแล้วที่รักฝนตกจริงๆฝนตกแล้ว
ไม่มีวัน ว้าย เพิ่งลงมาเมื่อกี้เลย
เดี๋ยวหลบให้คนข้างหลังไปก่อนนะครับ
กดกลับที่พักกันไหม
ใช่ กับปารีสของเราดีกว่า
ที่พักเราชื่ออะไรออกเสียงให้ถูกด้วยสินฝรั่งเศสเนี่ย
เดอะปารีสไง หอมใหม่
โอ้ เอวาเห็นในรีวิว Google เขาบอกว่าเตียงนุ่มอุ้ยเตียงใหญ่ด้วยนะ ว้ายที่นอนดูดวิญญาณ ที่นี่ไม่มีลิฟต์นะคะ เอวาก็เลยขอเขาอยู่ชั้นหนึ่ง ที่พักใหม่นะเพื่อนๆ ไม่กูกู
สวัสดีร้อยเอ็ด วันที่2เรามาอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่เจ้าแรกริมบึง กะจะมากินก๋วยจั๊บแต่ว่าเขาเปิด9 โมงวันนี้เลยกินข้าวมันไก่ก่อนพรุ่งนี้ค่อยมาลองก๋วยจั๊บกับเปล่า หนาวมาก โอ้ได้แล้ว แล้วตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะที่เราขับรถผ่านเมื่อคืนชิลไหม
ชิลมากเลย
รับยามเช้ายังไม่รู้ว่าจะไปไหนบ้างเลย ว่าตอนเย็นอยากปั่นเรือ แต่ก็ไม่รู้ค่อยว่า
นั่งนี่ไหม
ได้
ชอบอ่ะ ชอบแต่งร้านแบบเนี้ยดูสิ อันนี้เรียกว่าแต่งร้านสไตล์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ใครรู้บอกหน่อยนะ เอว่าชอบชอบเลยอ่ะ
ร้านน่ารักไหม มีเปียโนน้อยด้วย
ได้กินแล้วขนมปัง เย็นเนี้ยพี่ต้นอาจจะพาเอวาไปปั่นเรือ แถวแถวพลาญชัยปะ ทานเสร็จเรียบร้อยกำลังจะกลับแล้วค่ะ ไปไหนต่อนี้
ไปวัดไง
ไปถึงแล้ววัดป่ากุงที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นี่ โอ้ร่มรื่นมากเลยอะค่ะ
ก็เข้ามาปฏิบัติธรรมสายพระป่า
พระป่าเหรอคะ ต้องสงบมากแน่ๆเลยอะ แค่เดินเข้าประตูมาก็สัมผัสถึงความสงบแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูนะ ดูนี่ สงบไหม มีแต่เสียงธรรมชาติต้นไม้
ตอนนี้เราอยู่ที่ ว่าว
ว่าวพื้น
พื้น จะมากินกาแฟ
นี่ร้านกาแฟแบบเนี้ยแต่งสไตล์อะไรไม่รู้อะเพื่อนๆรู้บอกหน่อยนะคะ เอวาชอบจังเลยอะนี่พี่ต้นให้เพื่อนๆดูสิ
บ้านไม้ไง
สวยเนาะ เอาอเมริกาโน่เย็นไม่หวานค่ะ
เอาเป็นคนไหน
โอเค เขามีมาถึงข้างหลังเลยอ่ะ จากที่เข้ามาข้างหน้าเมื่อกี้เนี้ย ที่นั่งเยอะมากยาวไปถึงนู่นเลยเพื่อนๆ โอ๊ย ที่นั่งแบบเปลอ่ะเพื่อนๆ โยกเยกหลับเลยอ่ะ โอ้ยยุงเยอะยุงเยอะ ไอ้ที่ร้านกระเป๋าใบใหญ่ก็สวยอ่ะ อันนี้สวยอ่ะชอบผ้ายีนอ่ะ ขอบคุณค่ะ อากาศดีดี
ไหน
ที่รักดูดิ อันเนี้ยตอนแรกอ่ะนึกว่า พี่ตะวันนี้ลายมือหรืออะไร
ลายมือ
ผิด ถ้าเป็นลายมืออะ ฟอนต์สองแก้วนี้จะต้องไม่เหมือนกันแต่เหมือนกันทุกอนูเลย
อ๋อพิมพ์เหรอ
ใช่ไหมเหมือนกันทุกอย่างเลยไม่มีลายเส้นเหมือนกันมากแปลว่าพิมพ์
เออ นี่หิวข้าวใช่ไหม ไหนสิ
ไม่รู้ยุ้งข้าวคืออะไรหรอ
ที่เอาไว้เก็บข้าวหรือเปล่า เมื่อก่อนอะโบราณอ่ะ
โอ้ยเหมือนบ้านใต้ถุนเลยอ่ะชอบอ่ะ
เออครับ น่าจะใช่นะเหมือนเก็บข้าว
นั่งดื่มกาแฟชิวๆกันค่ะ กินกาแฟเสร็จแล้วก็หิวข้าวต่อใช่ไหม
ใช่
เรามากันที่ร้าน Fogland Farm นะคะ เมนูที่อยากจะมาดึงใจพี่ต้นเลยเมนูอะไร
อะไร
ปลาแพทอด ปลานิลแพทอด อันนี้ก็นั่งได้ อ่ะ เอาอันนี้เหรอ
เอาไหมหรืออันนู้น
ได้ขึ้นไปเลย โอ้ยริมน้ำพอเราเลือกเสร็จพี่เขาก็จะมาปูเสือให้นะเพื่อนๆว้าว
นี่ปลาแพนินทอดอะไรเนี่ย
จ้า
ปลานิลทอดแช่หนึ่งจานนะคะ
ครับ อุ้ยหนาวจังเลยอะ
หนาวเนาะ
หนาวค่ะ
ตำลาวบอ
ตำลาว
เขาทำที่พิงแบบไม่เท่ากันเพื่อให้เราเอนอย่างเงี้ย
สบายไหม
สบายมาก
สบายบอ
สบายสบายหลาย
26 องศา ลมเย็นมากนี่ หนาวไหม
หนาว
ฮะ
หนาวหนาวลมอันนี้คือเขาไม่ได้เอาโต๊ะมาให้เรา
ไม่มี
อ๋อเหรอ อ๋อไม่ได้สังเกตเลยเมื่อกี้ที่เดินมาอ๋อนี่ไงเสือเขาเลยเป็นรูเพราะว่าเขากินกัน
เออก็ที่พี่ต้นบอกใช่
อ่า
เหมือนไปน้ำตกไง
อ่านึกออกแล้วเข้าใจแล้ว หลับเลย
ลมดีเหรอ
ดีมาก หลังคาอย่างนี้เย็นเนาะสบายเลย
จริงๆเขามีแบบเป็นเก้าอี้ด้วยนะแต่เราอยากนั่งแบบ
ใช่ตำลาวมาแล้ว อุ๊ยอันนี้น้ำจิ้มปลาเหรอคะ
ค่ะกับส้มตำจ้ะ
ดูแซ่บมากเลยอ่ะ ดูแซ่บอยู่นะคะ อยากชิมน้ำจิ้มได้ไหม อร่อยอ่ะ
แซ่บบอ
แซ่บมาก อันนี้เอาไปกินกับอะไรอ่ะ
กับขนมจีน
เหรอ
อืม ขนมจีนกับน้ำปลา
เออไม่เคยกินเลยลองชิม
เคยกินตอนเด็กๆขนมจีนไหมพี่ต้นตักให้
อืม ขอบคุณค่ะอะไรอะคะ
ไส้หมูค่ะทำเสร็จใหม่ๆร้อนๆ
อ๋อเอาหนึ่งอันค่ะ
กล่องละ20จ้า
พี่ต้นมีเงินสดไหมคะ ขอบคุณค่ะ
มาแก้เผ็ด
ใช่
ครับหิวมือสั่นไปหมดเลยเนี่ย
กินสิคนไทยก็หิวเนี่ย จะชิมขนมจีนกับน้ำปลานะคะ
เฮ้ยอย่าใส่เยอะนะ
อ้าว กินกับน้ำปลาอย่างเดียวเลยใช่ไหม
อืม
อืม อร่อยอ่ะ ไม่ใช่ของเราเอวาหิว
ไม่ได้สั่งเขาเอาเผ็ดหรือไม่เผ็ดเลยลืมอ่ะเอวา
เอวาไม่ลืมแต่เอวาแค่อยากให้เป็นสูตรของทางร้านเขาไง
ทำไมเอว ท้าทายอำนาจรัฐเหรอ
ใช่ อะไรอ่ะ แซ่บบอ ของเรามาแล้วเนื้อแดดเดียวมาเริ่มเลย
นี่
อันนี้ปลานิลทอดค่ะ
เฮ้ยเนี่ยแหละ เนี่ยปลาน่ากินไหม
น่ากินมาก 2 13 14 ตัว
เนื้อแดดเดียวกับข้าวเหนียว
เนื้อแดดเดียวหอมเนาะ
นำไหม
อืมหอมเนื้อ
อุ้ย
ข้าวเหนียวเหรอ
ข้าวเหนียวสวยมาก
ไหน เฮ้ยเม็ดสวยเลยอะ กินกับข้าวเหนียว ปลาใช่ไหม
ข้าวเหนียวส้มตำ
แต่บ้า
ถ้ามาหลายคนก็ได้สั่งหลายอย่างเนาะต้องระวังก้างนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
เอาใส่จานนี้ดีกว่า
เสียงกรอบมาก
หรือว่าเขากินทั้งตัวเหรอไม่รู้เลยนะ น่าระวังนะ
กินทางก้างเลยเพื่อนๆ
แต่ก้างตรงกลางไม่น่าได้หรือเปล่า
ไม่อยากเคี้ยวไปแล้ว
นี่หรอ
กินแบบระวังนะ
ไหน
ใช่ไหม
ถ้าหน้าข้างนอกหนาวมากลมแรงมากสู้ไม่ได้
ใช่
อันนี้19องศาเองนะแต่ว่าลมบ่วกกับลมมันเหมือนเปิดพัดลมในห้องแอร์
ใช หนาวมากเพื่อนๆร้อยเอ็ดลมแรง
ร้อยเอ็ดลมแรง
<laughs> เป็นไงคะอยากออกจากห้องมาท้าลมหนาว
อยู่เลยนาน
สมใจเลยไหม
สมใจเลยอยู่เลยนาน
ชินไหม
ไม่ชิน เอวาเอวาระวัง หนาวไหม
หนาวย้ายเข้าไปนั่งข้างในกันเถอะ หนาวมาก
หนาวสุดๆเลยอ่ะ <laughs> หนาวไหม
หนาวมาก
นั่นงั้น เอวาก็ต้องเอาขึ้นไปไม่ใช่เหรอ
แล้วก็เล่นต่อเหรอ
ใช่ นี่ไง ตอนนี้อยู่ที่ร้านท็อกซิกเป็นบาร์เปิดใหม่ที่ร้อยเอ็ดนะครับเราก็มาเล่นแม่เหล็กหมุนๆกันเพราะทนลมหนาวไม่ได้ เราต้องออกมาอะไร
ออกมาชน
ออกมาสัมผัสลมหนาว
ออกมาสัมผัสลมหนาว
แต่เอาจริงๆอ่ะ เราไม่ชอบเล่นเกมแข่งกัน
ใช่เอวายังงงเลยทำไมวันนี้พี่ต้นอยากเล่น
แค่ลองเล่นข้างนอกหนาวไหม
หนาวมากวันนี้ไปกินร้านส้มตำก็โต๊ะสองมานั่งร้านนี้ก็โต๊ะสองอุ๊ยเลขสองไปหมดเลยอ่ะ
ไม่เคยรู้สึกหนาวแบบ แปลกๆอย่างนี้มานานละเพราะว่าไปอยู่ ชนใช่ปะ โดนแต่ลมทะเลอะ
อืมจริง
แล้วพอมาอีสานปุ๊บก็เป็น ลมหนาว
ลม หนัก
ปีที่แล้วเราก็มาแต่เราขึ้นไปที่จีนตอนหน้าฝน
อ่า
ปลายฝนแล้วเราไปหนาวที่จีนตอนลงมามันก็เลยแบบชิน
อ่า
ปีนี้เรามารับลมหนาวที่อีสานเลยก็คือลมหนาวจริงๆ
เนาะและแล้วเวลาก็ผ่านไปอีกหลายชั่วโมงจนตอนนี้ก็
4 ทุ่มกว่า
4 ทุ่มกว่าแล้ว ที่นี่คนเขาเที่ยวกันดึกมากเลยเนาะพี่ต้น
คนเต็มร้านเลย
คนเพิ่งเต็มร้าน
นั่งหนาวเขาก็นั่งนะข้างในก็เต็มข้างนอกก็เต็ม Toxic ร้อยเอ็ด หนาวมากๆ หนาวมาก
คือเรื่องมหัศจรรย์ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ว่าได้พบพี่ต้น
ตลอดกาล หนาวมาก
ถึงบ้านยัง
หนาวโคตรสุดยอด
เป็นไง หนาวเหมือนอะไร
หนาวมันอยู่จีนเลย